ครับ สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเบื้องหลังประเด็นร้อนๆกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาอยู่ท่ามกลางบรรยากาศการเมืองที่ต้องบอกว่า จู่ๆก็ร้อนระอุขึ้นมาทันทีเลย
ใช่ค่ะ ร้อนแบบฟ้าผ่าเลยนะคะ หลังการประกาศยุบสภาเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2568 ของนายกอนุทิน ชาญวีรกูล
ครับ กับเหตุผลที่ให้ไว้สั้นๆ แต่มีความหมายลึกซึ้งมากว่า คืนอำนาจให้ประชาชน
เป็นการคืนอำนาจที่มาพร้อมกับเสียงระฆังดังลั่นเลยนะคะ เพราะมันคือการนับถอยหลังสู่การเลือกตั้งครั้งสำคัญในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ที่กำลังจะมาถึง
ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นมากกว่าแค่การไปหย่อนบัตร
ใช่ค่ะ มันคือการเดิมพันอนาคตของประเทศกันเลยทีเดียว
แน่นอนครับ วันนี้เราจะมาสำรวจเบื้องลึกของการเคลื่อนไหวครั้งนี้กัน แหล่งข้อมูลที่เรามีในมือ ทั้งรายงานข่าว การแถลงนโยบาย บทวิเคราะห์การเมืองหลายสำนัก แล้วก็ที่น่าสนใจมากคือ ข้อมูลการย้ายพรรคของสส
ค่ะ
มันกำลังบอกอะไรเราบ้าง ใครกำลังเดินเกมได้เปรียบ แล้วประชาชนจริง ๆ เขารู้สึกยังไงกันแน่
ถ้าจะให้เริ่มคงต้องเริ่มจากความเคลื่อนไหวที่ดังที่สุดก่อนเลยนะคะ
พรรคภูมิใจไทยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ การแถลงนโยบายครั้งใหญ่ของพรรคภูมิใจไทย ที่คุณอนุทินประกาศบนเวทีอย่างมั่นใจเลยว่า ไม่ใช่เด็กละอ่อนอีกต่อไป
ผมได้ยินเหมือนกัน พร้อมกับสโลแกนใหม่ที่น่าสนใจมาก พูดแล้วทำ plus
อืม
คำว่า plus นี่มันดูเหมือนเป็นความพยายามจะสลัดภาพเก่าๆของพรรคทิ้งไปเลยหรือเปล่าครับ จากพรรคที่คนอาจจะมองว่าเก่งนโยบายเฉพาะทาง ตอนนี้เหมือนจะบอกว่าพร้อมสำหรับทุกเรื่องแล้ว
ใช่เลยค่ะคำว่า plus เนี่ยคือหัวใจของการประกาศครั้งนี้เลย มันเป็นการส่งสัญญาณว่าพรรคภูมิใจไทยกำลังจะยกระดับตัวเองไปอีกขั้น
ครับ
แล้วภาพที่ชัดที่สุดที่สะท้อนคำว่า plus ก็คือการเปิดตัว Dream Team เศรษฐกิจ ที่ไม่ได้แค่ดึงคนเก่งมาร่วมงานเฉยๆนะคะ แต่เป็นการประกาศตำแหน่งว่าที่รองนายกรัฐมนตรีกันเลย
หมายถึงคุณเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสคุณสุภจีสุธรรมพันธ์ แล้วก็คุณศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
ท้าทาย หรือประชาชนอาจจะมองว่านี่คือการเมืองแบบเก่าที่เน้นดึงตัวบุคคลมากกว่าอุดมการณ์
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ แต่เรามองในเชิงยุทธศาสตร์การเลือกตั้งนะคะ นี่คือการอุดช่องโหว่ที่พรรคเคยถูกวิจารณ์มาตลอด
เรื่องเศรษฐกิจ
ใช่ค่ะ เรื่องเศรษฐกิจมหภาคและการต่างประเทศ การดึงคุณเอกนิติมาคุมคลัง คุณสุภจีมาคุมพาณิชย์อุตสาหกรรม แล้วก็คุณศรีหศักดิ์มาคุมต่างประเทศ มันคือการประกาศว่าเรามีทีมบริหารประเทศที่ครบเครื่องแล้วนะ
เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับกลุ่มทุน และก็ชนชั้นกลางไปพร้อมๆกัน
ถูกต้องค่ะ
แล้วนโยบายที่ plus ขึ้นมาล่ะครับ มีอะไรที่โดดเด่นบ้าง
มี2เรื่องที่ชัดเจนมากเลยค่ะ เรื่องแรกคือนโยบายทหารที่เสนอให้เปลี่ยนทหารเกณฑ์เป็นทหารอาสา
อือฮึ
เปิดรับ 100,000 คน สัญญาจ้าง 4 ปี เงินเดือน 12,000 บาท พร้อมมีเส้นทางอาชีพให้ต่อยอดไปเป็นนายสิบได้
จะลดแรงต้านจากฝั่งอนุรักษ์นิยมได้มากกว่าข้อเสนอที่แข็งกร้าวของพรรคอื่น
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นจุดยืนที่อยู่ตรงกลางระหว่างการคงไว้แบบเดิมกับการยกเลิก 100%
ครับ
ส่วนอีกเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะก็คือการกลับมาของคนละครึ่ง plus
อ๋อ อันนี้เหมือนกันบ้านเก่า
ใช่ค่ะ คุณอนุทินบอกเองเลยว่ายังติดหนี้ประชาชนอยู่ 2,400 บาท และจะกลับมาจ่ายให้ ควบคู่ไปกับนโยบายปากท้องอื่นๆ อย่างค่าไฟ 3 บาท หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ plus
คือเป็นนโยบายที่จับต้องง่าย สื่อสารกับคนจำนวนมากได้ทันที
ใช่ค่ะ
พอเห็นนโยบายกับการเปิดตัวทีมแบบนี้ก็ไม่น่าแปลกใจเลยนะครับ ที่เราจะเห็นปรากฏการณ์ที่ข้อมูลของ The Active เรียกว่าเลือดไหลเข้าภูมิใจไทย
อือหือ
คือการย้ายพรรคของอดีตสสครั้งใหญ่ มันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่าพวกเขามีทั้งขุนพลและทัพหลวงพร้อมแล้วจริง
มันสอดคล้องกันอย่างชัดเจนเลยค่ะ ตัวเลข 63 คนที่ย้ายเข้าพรรคภูมิใจไทยนี่
ๆ โห 63 คนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะทำให้ตอนนี้พรรคมีอดีตสสในสังกัดรวมเป็น 134 คน มากที่สุดในบรรดาพรรคการเมืองทั้งหมดแล้ว
โอ้โห
แต่ที่น่าทึ่งกว่าตัวเลข คือการที่มันสะท้อนภาพแรกของสิ่งที่เราจะคุยกันต่ออย่างแนวคิด สมการล็อกสเปคได้เป็นอย่างดี
สมการล็อกสเปคขยายความหน่อยได้ไหมครับ มันเกี่ยวกับการย้ายพรรคยังไง
มันคือการสร้างความได้เปรียบเชิงตัวเลข ก่อนที่ประชาชนจะไปถึงคูหาเสียอีกค่ะ
อ๋อ
การดึงสสที่มีฐานเสียงเดิมที่แข็งแกร่งเข้ามา มันคือการเปลี่ยนภูมิทัศน์การเมืองในระดับจังหวัดไปอย่างสิ้นเชิงเลย
ครับ
ทำให้เกมในสนามอย่างสุพรรณบุรีที่เคยเป็นของชาติไทยพัฒนามาตลอด
ใช่ครับ ฐานที่มั่นเลยนะนั่น
ตอนนี้สสทั้ง 5 เขตย้ายมาอยู่ภูมิใจไทยหมดแล้วค่ะ
ไม่ใช่แค่สุพรรณบุรีใช่ไหมครับ เหมือนจะเห็นภาพเดียวกันที่เพชรบูรณ์ หรือแม้กระทั่งในภาคใต้อย่างสุราษฎร์ธานีด้วย
ใช่ค่ะ เพชรบูรณ์ ฐานเดิมของพลังประชารัฐ ตอนนี้สส5จาก 6 เขตก็มาอยู่กับภูมิใจไทย
ครับ
สุราษฎร์ธานีที่เคยเป็นของรวมไทยสร้างชาติ 6 ที่นั่งตอนนี้ห้างคนก็ย้ายมาสังกัดภูมิใจไทยแล้ว
โอ้โห นี่ไม่ใช่แค่การย้ายพรรคธรรมดาแล้วนะ
ไม่ใช่เลยค่ะ มันคือการสลายบ้านใหญ่ของคู่แข่งแล้วสร้างอาณาจักรของตัวเองขึ้นมาแทนในพื้นที่เหล่านั้นเลย
แล้วอะไรคือปัจจัยที่ทำให้นักการเมืองเหล่านี้ ตัดสินใจย้ายมาอยู่กับภูมิใจไทยกันมากขนาดนี้ครับ
รศ.ดร.ยุทธพร อิสระชัยในแหล่งข้อมูลของเราวิเคราะห์ไว้น่าสนใจค่ะ ท่านชี้ว่ามันคือทางลัด
ทางลัด
ค่ะ เป็นทางลัดที่ง่ายและปลอดภัยที่สุดสำหรับนักการเมืองในการเลือกตั้งที่เวลาเตรียมตัวสั้นแค่ 2-3 เดือนแบบนี้
อ๋อ
คือฐานเสียงของประชาชนยังไม่เปลี่ยนมากนัก การไปอยู่กับพรรคที่เป็นแกนนำรัฐบาล มีอำนาจรัฐมีทรัพยากรในมือ มันก็เหมือนการซื้อประกันความสำเร็จที่ง่ายที่สุดนั่นเองค่ะ
งั้นเรามาขยายความเรื่องสมการล็อกสเปกที่พูดถึงกันเมื่อสักครู่ ให้ลึกลงไปอีกหน่อยดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ
บทวิเคราะห์จาก Post Today บอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการสู้กันของ 3 ขั้วหลักๆ คือ สีน้ำเงินหรือภูมิใจไทย
ค่ะ
สีแดงคือเพื่อไทยแล้วก็สีส้มคือพรรคประชาชน แต่สมการล็อกสเปคนี่มันบอกว่า ผลลัพธ์อาจจะไม่ได้ตัดสินใจกันที่คูหาอย่างเดียว
ถูกต้องค่ะ มันคือแนวคิดที่ว่าผลการเลือกตั้งถูกกำหนดโดยปัจจัยเบื้องหลังหลายอย่าง การดูดสสที่เราคุยกันไปคือส่วนหนึ่ง
ครับ
ยังมีเรื่องของเงินทุน และที่สำคัญคือบทบาทของสิ่งที่เรียกว่ารัฐพันลึก ที่อาจจะเข้ามามีส่วนร่วมในสมการนี้ด้วย
คำว่ารัฐพันลึกนี่เราหมายถึงกลุ่มอำนาจที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งใช่ไหมครับ เช่นกลุ่มข้าราชการระดับสูง กลุ่มทุนใหญ่ หรือโครงสร้างอำนาจอื่น
ใช่เลยค่ะ คือเป็นกลุ่มอำนาจที่ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนโดยตรง ซึ่งรศ.ด.ยุทธพรก็ชี้ให้เห็นภาพเกมสองชั้นที่น่าคิดมาก
เกมสองชั้น
ค่ะ คือเกมในสนามเลือกตั้งที่พรรคต่างๆ สู้กันเพื่อคะแนนเสียง กับเกมจัดตั้งรัฐบาลที่จะเกิดขึ้นหลังเลือกตั้งมันถูกแยกออกจากกันอย่างสิ้นเชิง
อืม
พรรคที่ชนะเลือกตั้งได้อันดับหนึ่ง ซึ่งหลายฝ่ายคาดว่าอาจจะเป็นพรรคประชาชน ไม่ได้การันตีเลยว่าจะได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
เหมือนกับที่เราเคยเห็นภาพแบบนี้มาแล้วในการเลือกตั้งครั้งก่อน
ถูกต้องค่ะ มันจึงนำไปสู่สูตรจัดตั้งรัฐบาลที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในตอนนี้ คือการจับมือกันของขั้วสีน้ำเงินกับสีแดง
ๆ ก็คือภูมิใจไทยกับเพื่อไทย
ใช่ค่ะ เพื่อรักษาสมดุลและเสถียรภาพของกลุ่มอำนาจเดิมเอาไว้ โดยอาจจะมีพรรคอื่น ๆ เข้ามาเป็นส่วนประกอบ
ในขณะที่เกมการเมืองเป็นแบบนี้ แล้วพรรคประชาชนซึ่งเป็นคู่แข่งสำคัญล่ะครับ เขากำลังเสนออะไรที่แตกต่างออกไปเพื่อสู้กับสมการนี้
พรรคประชาชนเสนอนโยบายที่ตั้งใจจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอำนาจเดิมอย่างชัดเจนเลยค่ะ
ครับ
ถ้าเราเอามาเทียบกันจุดต่อจุดจะเห็นภาพเลย อย่างเรื่องการเกณฑ์ทหารที่เมื่อกี้เราพูดถึงข้อเสนอทหารอาสาของภูมิใจไทย
อือฮึ
พรรคประชาชนไปไกลกว่านั้นมาก คือเสนอยกเลิกการบังคับเกณฑ์ทหาร 100%และยุบกอรมนไปเลย
โอ้โห
เพื่อหยุดสิ่งที่เขาเรียกว่ารัฐซ้อนรัฐ
เป็นข้อเสนอที่ท้าทายโครงสร้างเดิมแบบตรงๆเลย
เพื่อลดขั้นตอนคอร์รัปชัน
ด้านเศรษฐกิจก็มีเหมือนกัน
มีค่ะ ก็จะเน้นไปที่การปราบปรามทุนสีเทาและนายทุนนอมินี ควบคู่ไปกับนโยบายที่โดนใจคนเมืองอย่างตั๋วร่วมค่าโดยสารรถไฟฟ้า 845 บาท
จะเห็นว่าแนวทางของพรรคประชาชนคือการรื้อมากกว่าการปรับ ซึ่งแตกต่างจากขั้วอื่น ๆ อย่างสิ้นเชิงเลย
ถูกต้องค่ะ
เราเห็นเกมการเมืองที่เข้มข้นของผู้เล่นในสนามแล้ว แต่สุดท้ายแล้วคนที่สำคัญที่สุดคือผู้ชมข้างสนามอย่างประชาชน ตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกันบ้างครับ
ประเด็นนี้น่าสนใจและน่ากังวลไปพร้อม ๆ กันค่ะ เพราะผลสำรวจนิด้าโพลในพื้นที่กรุงเทพ ช่วงวันที่ 15-18 ธันวาคมที่ผ่านมา ให้ภาพที่น่าตกใจมาก
ตัวเลขเป็นอย่างไรครับ
ตัวเลขที่น่าตกใจคือคนกรุงเทพเกือบครึ่ง หรือ 47.25%ตอบว่ายังหาคนที่เหมาะสมเป็นนายกไม่ได้
เกือบครึ่งเลยเหรอครับ
พ้นถึงความลังเล ความไม่แน่ใจ หรืออาจจะเป็นความเหนื่อยหน่ายของคนในเมืองหลวงก็ได้
แต่ในกลุ่มคนที่ตัดสินใจแล้วก็ยังพอเห็นทิศทางอยู่บ้าง
ใช่ค่ะ ในกลุ่มคนที่เลือกแล้ว แคนดิเดตนายกที่ได้คะแนนสูงสุดคือคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิจากพรรคประชาชน ได้ไป 16.95%
ครับ
ตามมาด้วยคุณอนุทิน ชาญวีรกูลที่ 10.90%ส่วนคะแนนนิยมพรรคประชาชนก็นำอยู่ที่ 26.25%ตามด้วยภูมิใจไทย 10.05%
ซึ่งมันน่าสนใจนะที่แม้คะแนนนิยมจะนำแต่ก็ยังมีคนจำนวนเกือบครึ่งที่ยังไม่ตัดสินใจ
ความไม่แน่ใจของประชาชนที่สะท้อนออกมาจากโพลเนี่ยแหละค่ะ คือปัจจัยเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดในทางเศรษฐกิจตอนนี้
อ๋อ มันเชื่อมโยงกัน
เชื่อมโยงโดยตรงเลยค่ะ เพราะภาวะสุญญากาศทางการเมืองหลังการยุบสภา มันสร้างความไม่แน่นอนสูงมาก และตลาดทุนไม่เข้าสิ่งนี้เลย
มันส่งผลกระทบในแง่ไหนบ้างครับ
ในระยะสั้นคือเกิดภาวะนโยบายชะงักงันค่ะ โครงการลงทุนใหญ่ ๆ หรือกฎหมายสำคัญอย่างทีซ่าอาจจะต้องชะลอออกไป
ครับ
โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆ ก็หยุดนิ่ง ซึ่งมันเพิ่มความเสี่ยงให้ GDP ในไตรมาสสุดท้ายของปี 68 อาจจะโตต่ำกว่าที่คาด
โอ้โห
และอาจเลวร้ายถึงขั้นเกิดภาวะ technical recession หรือเศรษฐกิจถดถอยทางเทคนิคได้เลย
แล้วในมุมของนักลงทุนในตลาดหุ้นล่ะครับ เขามองเรื่องนี้ยังไง
จากข้อมูลสถิติในอดีตนะคะ ชี้ว่าช่วง1เดือนหลังยุบสภา ตลาดหุ้นมักจะติดลบ และมีเงินทุนไหลออก
ก็เพราะความไม่แน่นอนนี่แหละ
ใช่ค่ะ แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็เกิดสภาวะที่น่าสนใจคือนักวิเคราะห์บางส่วนมองว่านี่อาจเป็นโอกาสในการเข้าซื้อ เพื่อรอปรากฏการณ์ที่เรียกว่า election rally
อ๋อ election rally
ค่ะ
มันเป็นเหมือนความขัดแย้งในตัวเองของนักลงทุนเลยนะ คือระยะสั้นอาจจะเจ็บตัวจากความไม่แน่นอน แต่ก็หวังว่าระยะยาวจะมีโอกาสทำกำไรจากรัฐบาลใหม่
ถูกต้องค่ะ Election Rally คือภาวะที่ตลาดหุ้นมักจะปรับตัวขึ้นก่อนการเลือกตั้ง เพราะตลาดเริ่มคาดหวังว่ากำลังจะได้รัฐบาลใหม่ที่มีเสถียรภาพ และจะมีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจใหม่ๆ ออกมา
เป็นปรากฏการณ์ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว
ใช่ค่ะ เคยเกิดขึ้นหลายครั้งในอดีต คำถามคือนักลงทุนจะอดทนกับความผันผวนในระยะสั้นเพื่อรอความหวังนั้นได้ไหมไม่
พอฟังข้อมูลทั้งหมดที่เราเจาะลึกกันมาวันนี้ ภาพมันชัดเจนขึ้นมากเลยนะ การยุบสภาครั้งนี้มันเปิดฉากเกมการเมืองที่ซับซ้อนจริงๆ
ค่ะ
ฝั่งหนึ่งคือพรรคภูมิใจไทยที่เดินเกมรุกอย่างหนัก วางตัวขุนพลเศรษฐกิจ ประกาศนโยบายที่ชัดเจน และก็ใช้กลยุทธ์ดูดสสเพื่อสร้างความได้เปรียบเชิงโครงสร้างอย่างมหาศาล
ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งคือพรรคประชาชนที่ยังคงเป็นตัวแปรสำคัญ ด้วยคะแนนนิยมในเมืองหลวงและนโยบายที่เน้นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง
ครับ
แต่ก็ต้องต่อสู้กับสมการล็อกสเปคที่ดูเหมือนจะไม่ได้ออกแบบมาให้พวกเขาชนะได้ง่าย
และท่ามกลางเกมใหญ่ของสองขั้วนี้ก็มีประชาชนจำนวนมากที่ยังคงลังเลและเฝ้าดูอยู่ห่างๆ
ใช่เลยค่ะ
ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดจริง
แหล่งข้อมูลทั้งหมดดูจะชี้ไปในทิศทางเดียวกันนะคะว่าผลการเลือกตั้งกับผลการจัดตั้งรัฐบาลมันอาจจะเป็นคนละเรื่องกันโดยสิ้นเชิง
ๆ ถูกต้องครับคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อก็คือ ในเมื่อภูมิทัศน์การเมืองดูเหมือนจะถูกกำหนดทิศทางไว้แล้วระดับหนึ่งด้วยสมการและปัจจัยเบื้องหลังต่างๆ
อืม
พลังของเสียงหนึ่งเสียงในคูหาจะมีความหมายอย่างไร มันจะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่แตกต่างไปจากสมการล็อกสเปคที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ได้จริงหรือไม่
ค่ะ
หรือว่าเสียงของเราเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเกมในสนามที่จะถูกตัดสินผลอีกครั้งในเกมจัดตั้งรัฐบาลอยู่ดี นี่คือคำถามที่เราทุกคนต้องหาคำตอบด้วยกันในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ครับ